ครับก็รู้สึกดีใจครับ ผมว่าโค้ชเขาก็พยายามให้เราไม่กดดันครับ แต่พอเราลงไปเล่นมันก็มีความกดดันกันเองในระดับแรกๆอะไรเงี้ยครับแต่พอได้ประตูมันก็ทำให้เราผ่อนคลายครับ ก็ไม่ได้มีไปฉลองไหนครับ ก็ฉลองกับทีมตามปกติครับ ให้ทุกคนได้พักผ่อนแบบว่า มีความสุขกันไปก่อนครับฤดูกาลหน้าก็ค่อยมาว่ากันใหม่อะไรเงี้ยผมพอใจนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราก็แบบพาชลบุรีขึ้นชั้น และยิ่งได้แชมป์ด้วยก็ถือว่าเป็นโบนัสของเราครับ เย้ ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่สามารถคว้าตั๋วเลื่อนชั้น แล้วก็เป็นแชมป์ได้ครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วก็ เป็นฤดูกาลที่ ผมก็ได้อยู่ในช่วงที่แย่ครับ ช่วงนั้นแล้วก็ดีใจที่สามารถกลับมาเป็นแชมป์แล้วก็สามารถพาชลบุรีกลับเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกอีกครั้งครับ
ครับก็เป้าหมายก็ตามเป้าครับเราอยากที่จะพาชลบุรีขึ้นชั้น แล้วก็ เราได้แชมป์แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้โบนัส2ต่อก็ดีใจครับกับแฟนบอลแล้วก็นักกีฬาทุกคนครับครับก็ขอบคุณมากๆครับมันก็เป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยสำหรับทุกคนเลยครับแต่ก็สุดท้ายแล้วมันมาถึงฝั่งฝัน ก็อยากให้ทุกคนตามเชียร์กันต่อไป แล้วก็ขึ้นที่หนึ่งก็อยากให้ทุกคนตามเชียร์สนับสนุนทีมต่อไปแบบนี้ครับ
ก็ดีใจครับก็คือก่อนมาก็เป้าหมายก็คือชลบุรีต้องขึ้นชั้นอยู่แล้วครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็คือมีกรณีเดียวคือต้องขึ้นชั้นครับแล้วก็ ต้องได้แชมป์ด้วยอีกเป้าหมายหนึ่งครับก็ทำสำเร็จทั้งสองเป้าหมายก็ดีใจดีใจแทนนักฟุตบอลทีมงานทุกคนครับแล้วก็แฟนบอลวันนี้ ทุกคนมีหน้าที่ต่างกันครับแต่ว่าเป้าหมายเดียวกันก็คือได้แชมป์วันนี้สำเร็จแล้วครับขอบคุณแฟนบอลก่อนเลยครับเพราะว่าเกมเยือนหลายๆหลายๆนัดแฟนบอลก็ไปให้กำลังใจพวกเราครับก็คือมันไม่ใช่เกมที่ง่ายอยู่แล้วครับเกมเยือนแล้วก็มีแพ้มีเสมอมีชนะทุกคนก็ยังตามไปให้กำลังใจพวกเราวันนี้ดูครับข้างหลังนี้เต็มเลยครับเป็นไงบ้างครับดีใจไหมครับวันนี้ได้แชมป์แล้วครับผม ขอบคุณครับ